คุณลองเปิดดูรูปแบบพระพิมพ์ดิคือถ้าเป็นแบบทวารเนี่ยจะเป็นนั่งเก้าอี้เยอะนะฮะอันนี้นี่หลายหลายรูป คละกันอยู่นะแต่ที่เด่นของที่ควนสราญรมย์เนี่ยดูพระนั่งเลยฮะพระนั่งอันนี้เป็นแบบศรีวิชัยเป็นอิทธิพลชวานะฮะแล้วขอเอาข้างบนด้วยแล้วดูข้างบนด้วยข้างบนสถูปอ่ะสิ่งที่สำคัญสำหรับแหล่งนี้คือพบสถูปดินเผาเยอะมากนะฮะเนี่ยมันเป็นของที่คอมมอนในกลุ่มของศรีวิชัยทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เห็นที่ผมติดใจคือมันมีความโดดเด่นอยู่พระนั่งอ่ะพวกนี้ประหลาดมากเพราะว่าเป็นขนาดเล็กแล้วก็มีทั้งเป็นดินเผาเป็นพระพุทธนั่งขัดสมาธิเพชรมีธรรมจักรอยู่ข้างๆและมีสถูปอันนี้เป็นรูปแบบที่สวยมากเหมือนกับพระเครื่องอ่ะแต่เผอิญว่าตอนนั้นน่ะในตอนที่พบเนี่ยพระพิมพ์ศรีวิชัยเนี่ยไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของพระที่เป็นเครื่องรางของขลังคุณเข้าใจไหมเพราะว่าเรื่องเครื่องรางของขลังเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงเทพ รัตนโกสินทร์นี่เองตอนนี้พระพิมพ์พวกนี้ก็คือพระพิมพ์ที่เขาทำบุญอ่ะเอาใส่หม้อฝังไว้ตามเจดีย์พวกนี้แล้วบางแห่งก็เอากระดูกป่นแล้วมาปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่ากลายเป็นพระเครื่องที่ทุกคนอยากจะหายากมากเพราะรูปแบบที่สวยที่ผมชอบคือว่ามันเป็นครบเครื่องเลยคุณเจ้านั่งขัดสมาธิคือตอนที่อยู่ใต้ต้นโพใช่ไหมแล้วก็ค้นพบธรรมจักรอริยสัจสี่ด้านหนึ่งคือว่ามีสถูปซึ่งเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้ามันเป็นเครื่องหมายที่มีมีนิ่งมากนะ
เป็น